ก็วันนี้มีมาแกะกล่องจากทางบ้านนะครับใครที่บอกว่าส่งพระมาไม่ได้พระมูลค่าสูงนะครับ จะเป็นร้านก็ส่งได้หมดนะพี่ถ้าพี่อยากจะส่งมาปล่อยเพราะบางคนไม่ก็ไม่รู้ว่ามีราคาหรือไม่มีราคาพระถึงผมก็มานั่งคัดและประเมินราคาให้นะครับเนี่ยอย่างกล่องเนี้ยถ้าถ้าที่คุยจากไลน์ไว้น่าจะเป็นมูลค่าเป็นแสนนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ผมเห็นมาจากใต้ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าผมขอดูเป็นของคุณพี่พี่นเรนนะครับ นี่ ส่งมาจากจังหวัด สงขลา เดี๋ยววันนี้ผมมาแกะให้ดูนะครับว่าใครที่แบบว่าไม่กล้าส่งพระมานะครับส่งมาได้นะครับ ใช่ปะ ไม่ใช่นะครับ <laughs> ผิดผิดกล่องแสดงว่ายังมาไม่ถึงแต่คนนั้นก็จากใต้แต่ผมไม่รู้ว่าจังหวัดอะไรโอ้โห อย่างนี้น่าจะมูลค่าหลักร้อยนะครับเป็นพระของเล่นนะเป็นพระย่อยพระเก๊นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยโทรหาเจ้าของทีเดียว ไอ้กล่องหนึ่ง อันนี้ที่ไหนเนี่ย อันนี้จากจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ แกะมาเป็นเป็นบ้านนั้นเฉยทำไงวะเนี่ย สภาพขนาดนี้ ยีแตก นี่นะครับ โอ้โหนี่นะครับไม่ใช่เลยสักกล่องเอามีนู่นอีกเหรอ
มันมีภูเก็ตอยู่กล่องหนึ่ง
อ่านั่นแหละ นี่ครับนี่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 นะครับนี่กล่องหนึ่งนะอันนี้ทางบ้านนะเดี๋ยวผมหากล่อง กล่องกล่องหลักแสนก่อนอันนี้จากจังหวัดอะไร ภูเก็ตเนาะ คุณพิพัฒน์ใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> กล่อง <laughs> คุยซะดิบดี <laughs> ไม่ใช่
มีกรุงเทพ
นี่ครับอึดอึด
มีกาญจนบุรี
มีกาญจนบุรีกับกรุงเทพโอเค ตอนนี้ร้านก็จะโล่งๆหน่อยครับขายหมดแล้ว อ๋อน่าจะบ้านนี้แหละดูจากดูจากกระเป๋า ชัวร์ คราวนี้ไม่ผิดพลาดแน่ครับ <laughs> ที่เปิดมาหน้าเลย นี่ดูกระเป๋านี่ผมขอนะพี่ <laughs> พระเจ้าของผมขอนะครับ อืดโอ้โหเป็นไงชัวร์ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับหลังนี้แน่นอน อันนี้กล่องน่าจะเป็นกล่องทองคำรวย ไม่ใช่ไว้รวยเหลือล้นอันนี้ไม่ใช่ นี่ครับ นี่เข้ามาดูใกล้ๆนี่นะครับจากทางบ้านแต่ผมปิดเปิดปิดฝั่ง นี่ นี่มามาให้ดูนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นะครับจากทางบ้านส่งมา นี่นะครับนี่ แกะกล่องจากทางบ้านครับมูลค่าหลักแสนหลักล้านส่งได้หมดครับพี่นี่ดูกล่องนี้เป็นอะไร นี่นะครับ เป็นไง ดูกล่องนี้อึ๊บ กระเป๋านี้ไงผมก็ผมจองอะ โอเคครับนี่ครับ นี่ครับส่งมาจากทางบ้านนี่กล่องนี้แหละที่รอคอยนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวผมจะติดต่อเจ้าของพระครับ อ่ะก็วันนี้ก็มาแกะกล่องให้ดูคร่าวๆนะครับก็ ใครมีพระส่งเข้ามาขายได้ผมจะแนะนำก่อนเลยขั้นตอนแรกให้ส่งพระมานะครับจะได้ไม่เสียเวลาไม่เสียค่าเดินทางด้วยพี่ทำงานได้ปกติพี่ก็ส่งพระมาพระถึงผมก็คัดและประเมินราคาให้และโทรตามกลับไปตามเบอร์โทรให้ที่ให้มาในกล่องนะครับก็ประมาณนี้เอาไม่เอาค่อยว่ากันถ้าไม่เอาผมก็ส่งฟรีส่งกลับให้ฟรีแต่ถ้าเอาผมก็โอนตังค์ให้หรือจะขายแค่บางอย่างไม่ขายทุกอย่างก็ได้หรือจะขายทั้งหมดเลยก็ได้ผมผมซื้อให้ทุกรูปแบบอ่ะพี่ส่งพระมามีตัวเลขให้เสมอนะครับอยู่ที่ว่าขายไม่ขายอันนี้อีกเรื่องนึงก็โอเคครับวันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าแกะกล่องพระหลักแสนก็ส่งมาได้นะครับผมสวัสดีครับ